ต้องมาแกะ Crybaby Powerpuff Girls ค่ะ ในราคา สามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เฮ้ยเฮ้ย แกะเลย จุดจุด คนเขาไม่ค่อยชอบกันไม่รู้เหมือนกันทำไมเห็นตาน้องน่ารักขนาดนี้น้องคงสร้างมาทำไมถ้าคนไม่ชอบ
เปล่า
ถ้าไม่ใช่เราจะยอมกินผักสามเดือน
โอ้โห
อ่ะเดือนเดียว ถ้าไม่ใช่เรายอมกินผักเดือนเดียว ว้าว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Suwapitchar.k นี้ต้องมาแกะ Crybaby Powerpuff Girls แจ๋ว มีทั้งหมด สิบสอง ตัวดังนี้เลยค่ะ ซึ่งน้องแต่ละตัวน่ารักมาก
มีตัวไหนเป็นขวัญใจมั้งไหมคะที่แบบหมายปองอยู่ตอนนี้
ตัวที่หมายปองนะคะนั่นก็คือน้อง ตัวนี้
กระต่ายสีฟ้าเหรอ
น้องน่ารักมากโคซองชอบสามตัวนี้แล้วก็สามตัวนี้เหมือนกัน
ไปได้มาจากที่ไหนคะ
โคซองได้มาจาก Pop Mart เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ในราคา สามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เราได้มาแบบสุ่มพนักงานหยิบให้นะคะ
แล้วแบบพนักงานมือดีมากเลยเนาะวันนั้นน่ะ
ใช่อยู่ดีมากเลย
ได้ซ้ำมาไม่กี่ตัวเองเนาะ
แล้วเราก็ไปขอแลกนะคะ จากในกลุ่มคนชอบ Pop Mart
เออ
และเราก็ได้มาครบเลย
เอ
ไปเริ่มแกะกันเลย เริ่มแกะกันเลยเนาะ
Okay.
อืม มีใครจะซื้อมั่งเรียกเข้ามาเรียกเข้ามา
นี่
Wow.
อะไรที่มันบ่งบอกว่าเราได้มาจากที่ช็อปคะ
อืมอันที่
ลองหยิบขึ้นมาให้ดูสักกล่องได้ไหม
ตอนที่เราบอกว่าที่ชอบนั่นก็
มันจะมีสติกเกอร์เนาะสติกเกอร์ป๊อปมาอันนี้เราได้มาจากที่ช็อปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ได้มาจากที่ช็อปเลย และอันนี้เราไปแลกมาได้ค่ะงั้นโคซองไปสุ่มกันเลยนะคะ ว่าซองจะได้กล่องไหนคนต่อสลับ <laughs> ต้องหมุนก่อน หนึ่ง สอง สาม โอเคสามรอบครบแล้ว
โอเค
เสร็จแล้วนะคะ มาหยิบกันเลย โอเคค่ะ ได้กล่องนี้มาแล้วเนาะ อยากรู้จังเลยได้กล่องกล่อง Pop Mart ด้วย มากิดกันมันลุ้นกันดีกว่าค่ะ
มาลุ้น
ว่าจะได้ตัวไหน
คิดว่าตัวแรกจะได้ตัวไหนคะ
คิดว่าตัวแรกนะคะ ไม่ใช่สมอนตีก็เป็นบับเบิ้ลคัพค่ะ ค่ะ แต่ว่าที่อยากได้คือน้องตัวนี้น่ารักมาก
นายก
ตอนนี้ก็อยากได้ มาเริ่มกันเลยเนาะ
เลย
โอ้เฉียวจะไม่ดูจะ
ห้ามแอบดูการ์ดก่อนนะ
โอเคจะไม่ดู ไก่ย่างเหมือนเหมือนน้องบูเลย อุ้ยจับรถจะไม่ จะไม่ดูไม่เห็นจะไม่เห็นอะไรทั้งนั้นโอเคปลอดภัยแล้ว
กล้องอย่า
ไม่มีหู
ถ้าเดาจากข้างกล่องคิดว่าเป็นตัวไหน
ไม่มีหู มีก้อนกลมๆแปลกๆ นี่มันคือ มาทุกคนมาแกะกัน ตัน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 
เพื่อนดูดีกว่า
ก็คืออะไรไหมอะไรไหมอะไรไหม ก็โจโจ โมโจโจโจว่าแล้วว่าอะไรที่มันเป็นอันนี้ หูนี่เอง หูมันนี่เอง ไม่มีหู หูนี่เอง หูมันนี่เอง เอาฐานแป๊บหนึ่ง
อ่าวางไม่ได้
นอนสักครู่ ไม่ใช่ฐานอยู่นี่ อันนี้คือการของโมโจโจโจนะคะ แล้วข้างหลังนี้ก็จะเป็นรูปกล้วยแบบนี้เลย ใส่เข้ามาในฐานก่อน นี่ฐาน โอเค ต้องใส่ประมาณนี้ ว้า <laughs> วางน้องไว้ตรงนี้เฮ้ย เอาได้แล้ว พลังลูกผู้หญิง
เออไปแล้
กล้วยน้องน่ารักมากเลยอะ
ว
โอเคนะ น้องโมโจโจโจตัวที่หนึ่งผ่านไป กล่องต่อไป ว้ากล่องใกล้ๆกันเลย
คุณคิดว่าคุณจะได้อะไรกล่องนี้
อืม ที่คิดไว้ว่าจะได้ ไม่ใช่โมโจโจโจแน่นอน
เพราะว่าได้ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ไปคำจากในถุงนี่ ไปแล้วเรียบร้อย ตอนแกะตอนนี้เพื่อความ
โอ๊ยโอ๊ยมีของออกมาด้วย
อ้อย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  เห็นการ์ดเปล่า
ไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลย
แล้วไป
เฮ้ย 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 แกะเลย จุด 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 จุด
ว้าวไม่ใช่อะไร
What บับเบิ้ลน้องบับเบิ้ล บับเบิ้ลอย่าร้องไห้นะเช็ดน้ำตาก่อน
อ่ะลองลองลอง
การ์ด นะคะ การ์ดของน้อง และข้างหลังก็จะมีรูปกระต่าย
อ๋อ
และข้างหน้าก็จะเป็นน้องคนนี้
ในถุงเลยเนาะ
ใช่
ด้านหลังอ่ะ
นอนค่ะ มาเป็นสีคู่กายน้อง คำเตือน แกะแล้วอย่าลืมเก็บให้ดี ไม่งั้นแม่ดุแน่ นี่นี่นะคะ มันจะไม่เหมือนกับของโกโจโมโจ เพราะว่าของโกโจโมโจจะเป็นสีใส แต่นี่จะเป็นสีสัน เข้ายากแกะยากมากเลย อืม พลังลูกผู้หญิง พลังลูกผู้หญิงไม่ไหว <laughs> น้องน่ารักโคตรใส่อันนี้ น้องกระต่ายก็น่ารัก น้องร้องไห้ด้วยอ่ะ น้องร้องไห้ด้วย เอาไปถือ วางไม่ได้ นี่คือการ์ดของน้องบับเบิ้ลนะคะ ข้างหลังก็จะมีรูปกระต่าย
อ๋อ
และข้างหน้าก็จะเป็นน้องคนนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดของน้อง กล่องต่อมา มาดูกัน กล่องนี้อุ๊บ ไม่ใช่ของป๊อปมาร์ท เอ้ยไม่ใช่ใช่ของป๊อปมาร์ทของป๊อปมาร์ท มากรีดกัน ค่อยๆ
คิดคิดว่า
คิดว่า คิดว่ายังไม่เดาจะดูถุงแทนเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไม่จับยังไม่จับถุงไอเซสซอรี่มา อืม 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 มาแกะกันเลย เฮ้ยเห็นละ
เฮ้ยอะไรวะคิดว่าสีอะไรคิดว่าสีอะไร
<laughs> เห็นไหม ฟ้า
คิดว่าได้ bubble หรอ เฮ้ยไม่ใช่สีฟ้าต้องเป็นอะไรนะ
ใช่ เฮ้ยไม่มีขน
บับเบิ้ล
ไม่ใช่ไม่มีขน จะมีเหมือนหู
โอ้ยซ่อนตัวนี้ทำท่าแปรงฟันบ้าไฟ
ฟัน
คิดว่าเป็นตัวไหนคะ
เป็นตัวนี้ นี้นะคะน้องน่ารักเป็นฟันมาใส่แอด
อ่า
มาใส่แอคเซสซอรี่ให้น้องกันนะคะ โอ้การน้องก็จะมีหลังนี้รูปน้องแปรงฟันและข้างหลังนะคะก็จะเป็นน้องกระต่ายสีชมพู อืมมาดูกันเถอะว่าในนี้จะมีอะไร อุ้ยตัวนี้แอคเซสซอรี่เยอะเป็นพิเศษมีน้องแก้วน้ำมีแปรงสีฟันแล้วก็มีเก้าอี้ด้วยน่ารัก เห็นแล้วใจฟู น้องแก้วน้ำน้องเก้าอี้
ได้นะดูเสร็จก่อนดู
แล้วก็น้องแปรงสีฟัน
มี
จับน้องยืนบนเก้าอี้กันเถอะจึ๊บ มือข้างนี้จับไป
อะไร
อืมตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่กว่าที่คิดไว้อีกอ่ะน่าเอาไปทำพวงกุญแจเนาะ
<laughs> แน่นอนน่ารัก
อย่าขยับอย่าขยับ
นี่นะคะน้องในรูปเลย แล้วข้างหลังของน้องนะคะก็จะมีกิฟต์ลายหัวใจแบบนี้ น้องน่ารักมากเลย ตัวต่อไป ตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนดี
เล่นเล่นเล่นกับหนังลูกมันเดี๋ยวมันจะสั้น
ตัวนี้แล้วกัน
ไหมหนักไหม
ไม่หนักค่ะไม่หนักและนี่ไม่ใช่ของ
อัน
Pop Mart ด้วยมาลองกรีด โอ้อันนี้กรีดง่าย อืมโอ้อันนี้หนักเขาเอาจากกองหนักเลย
ขน
เฮ้ยมีความเป็นคนคนเหรอ มองไม่เห็นได้ลงไป
แล้ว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 
เอ้ยเห็นเขาว่าสีฟ้า คิดว่าคิดว่า
ลุ้นอยากได้น้องกระตุย
กระตุยใช่อยากได้กระตุยมากเลย ไม่มีขนไม่ ไม่มีขนโอ้โอ้ไม่กัดโอ้ไม่กัด
เมียว
เย้ ไหนบอกว่ารถจะมีขน
เอ้ยน้องบับเบิ้ลนอน แต่ก็น่ารักอันนี้น้องบับเบิ้ลนอนใช่ไหมคะนอนหมอน
ใช่ ใช่ค่ะน้องบับเบิ้ลน้องหมอนอุ๊ยตัวบับเบิ้ลนอนค่ะคือตัวนี้เลยใกล้ๆกับตัวแปรงฟันเลยตัวที่สิบนะคะใกล้ๆกับตัวแปรงฟันเลยน้องแปรงฟันเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะคะแล้วก็น้องที่เราได้ตอนนี้นะคะคือเบอร์สิบ โอเคค่ะ ในนี้ก็จะไม่มีอ c เซสซอรี่อะไรนะคะ นี่คือการ์ดของน้อง
ชื่ออะไรเนี่ย
Bedtime Bubble นะคะ หรือว่า Bubble ที่กำลังนอน แต่ตัวต่อไปตัวนี้ก็จะไม่ค่อยมีอ c เซสซอรี่อะไรให้เยอะมาก
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีอ c เซสซอรี่ไม่มีอะไร กล่องต่อไป โอ้ my god กล่องแห่งสวรรค์ของป๊อปมาร์ทด้วย
พูดช้า
กล่องของป๊อปมาร์ทนะคะ มาแกะกัน
Okay.
อันนี้คาดหวังอยากได้ secret ที่สุด ไม่มีทางได้ ถ้าหากได้คือ ว้าว เป็นไปได้ไงถ้าหากได้มันจะเป็นไปไม่ได้เลย
ๆระวังระวัง
โอเคค่ะ แกะแล้ว แกะแล้วนะคะ มาแกะตรงนี้กันเลยบอกว่ามีอ c เซสซอรี่
นายกหรือเปล่านะนายกมาโยเหรอ
มันหูกระต่ายเลยอ่ะ มันหูกระต่ายทุกอัน เฮ้ย เห็นสีบนอ่อน
คิดว่าคิดว่า
มีขน
อ๋อบอสซัมอ่าบอสซัมตัวนี้เป็นตัวไหนไหน
บอสซัมตัวนี้นะคะคือ
ไหนเนาะ
เบอร์สอง มาดูฐานของน้องกันเถอะว่าฐานน้องจะเป็นไง เอ้ยน่ารัก นี่คือการ์ดของน้องบัสซัมนะคะ และนี่คืออ c เซสซอรี่ที่น้องให้มา น้องกระต่ายสีชมพูแล้วก็น้องฐานรูปหัวใจ น้องฐานสีชมพูน่ารัก
ว้าว
ชูก้าชูก้ารู้ความลับ และมาดูน้องกระต่ายกันเลยน้องกระต่ายน่ารักที่สุดของทุกอันเลย
อืม
อยู่ด้วยกันนะ ตอนนี้ได้สามห้าห้าตัวแล้วค่ะ เก็บขยะแป๊บนึงนะคะ ดูกันนะคะ อืมเอากล่องนี้ละกัน
น้ำหนักเป็นยังไงน้ำหนักเรื่องน้ำหนักเป็นยังไง
มีมีความหนักใช้ได้ และขอประมาท มาแกะกันเลย เฮ้ย
แขกไม่รับเชิญ อยากเผยตัวตน
<laughs> ต้องการเผยตัวตนเกินไป
กว่า
จากการประมวลผลลักษณะแบบนี้เป็นแบบนี้ หมายเลขแปดด็อกเตอร์
เรามาดูดีกว่าใช่เปล่า
ถ้าหากใช่คือ ถ้าหากใช่โตไปบอดู <laughs> โอเคแม่
<laughs>
จัดจัดเต็มให้เลยจะไปเป็นหมอดูในอนาคต อืมอ c เซสซอรี่ น้องน้ำยาแล้วก็น้องฐาน น้ำยาสารเคมี X จะเป็นแบบนี้เนาะการ์ดของน้องแล้วข้างหลังก็จะเป็นสารเคมี X แม่ไม่ได้เอาในในการ์ตูนแม่หนันนะคะว่าสารเคมี X อะ
ไม่ตั้งใจ สารเคมี X
น้องน่ารักมากเลย จะประมาณนี้นะคะ น้องน่ารักมากเลย โอเค มาอยู่กับตัวต่อไป นั่นก็คือ ตัวนี้ โอเคไหมกิด มาแกะต่อ เฮ้ย มีแขกรับเชิญมาด้วย
แขกแขกไม่รับเชิญ
แขก แขกนี่
มาออกทัวร์
เอ้ย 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 แต่การตัวมัน
อี
เห็นสีขาวอะ
อันนี้ไปอันนี้ไป
อืม ตัวที่คิด นายกรัฐมนตรี
<laughs>
แน่นอนนายกรัฐมนตรี
เปล่า
ถ้าไม่ใช่เราจะยอมกินผักสามเดือน
โอ้โห
อ่ะ เดือนเดียว ถ้าไม่ใช่เรายอมกินผักเดือนเดียว
พูดช้า
แกะ ยี่สิบเราได้กินผัก
ๆ <laughs>
น้อง น้องตัวนี้คือได้นายกมานะคะ
ได้อะไรคะได้ได้มา
น้องเบอร์เก้า มาดูอ c เซสซอรี่ของน้องกันเถอะว่าน้องมีอะไรมั่ง มีการ์ด แล้วก็มีโทรศัพท์กับสาย
มาโยเนี่ยน่ารักเนาะ
น่ารักมากเลยต้อง
แต่ว่าราคาค่อนข้างจะถูกมากเลยเนาะที่เขาเอามา resale กันอะ
คนเขาไม่ค่อยชอบกันไม่รู้เหมือนกันทำไมเห็นตาน้องน่ารักขนาดนี้น้องคงสร้างมาทำไมถ้าคนไม่ชอบ นี่ฉันชอบตรงนี้ มันดูเจ๋งอ่ะ สามารถคุยได้จริงด้วย ติดเขาทับกล้องมาให้นี่ด่วน ฉันมาแล้ว ฉันนั่งไปฟันอยู่ <laughs> เดี๋ยวก่อน
แปรงฟันอยู่
เดี๋ยวมือ วางสายได้ด้วย ฉันมาแล้ว ฉันนอนอยู่ ตัวนี้ที่สุดเลยมันวางสายได้ด้วย อืม โอเคมา มาใส่ฐานของน้องกันเถอะค่ะ นี่นะคะ
โอ้
นายกมาโย
มายอป่ะ
มายอ
ตีแหละ
นายก
ที่มือใส่โทรศัพท์ได้
ใช่
ใส่
ใส่โทรศัพท์เข้าไป
ลงไป อย่างนั้นเลยแต่เฉยมันจะยืดเนาะอย่าไปยืดมันดิเดี๋ยวมันเอากลับไม่ได้
นี่ก็คือการ์ดของน้องนะคะ แล้วข้างหลังก็จะเป็นรูปโทรศัพท์ วางไว้ แล้วก็พร้อมแกะตัวต่อไป กล่องต่อไปเลยนะคะ
เหลืออีกกี่กล่องแล้วเนี่ย
ตอนนี้นะคะเหลืออีก ห้ากล่องแล้วนะคะ
อยากให้จับให้ได้กระต่ายสักตัวไม่ออกสักตัว
นี่แหละน่าจะอยู่ในสามกล่องนี้
มา ขอได้สักตัวลองเขย่าเขย่ามาสักกล่องนี้มันต้องได้บ้างแล้วนะ
เออ นี่วิธีการสุ่ม
โอ้ไม่ได้
ตัวนี้ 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 กล่องนี้ กล่องนี้แน่นอนชัวร์ จงเชื่อจระเข้ของซ้อม ไดโนเสาร์แกะเลย มาแกะแล้ว คือเป็นการ์ด อืม รู้สึกว่ามีขน อืมมาแกะกัน
เงียว
ไม่ได้
ได้
เป็นถุง เป็นถุงห่อถุง เป็นน้องตัวนี้
บัตเตอร์ครับ
มีถุงด้วยทั้งที่มา
เฮ้ยแปลกจังทำไมมีถุงด้วยอ่ะ
ชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่มีถุง
อันนี้ก็เป็นของที่มาจาก Pop Mart เลยนะ
หรือว่าเพราะว่าอันนี้มันหักได้ แต่ว่านี่มันหักก็ได้เหมือนกันทำไมเขาไม่ใส่
ใช่ใช่
ตัวนี้มันจะพบมา วี ไอ พี แขก วี ไอ พี หรือว่าตัวที่สิบสองนั่นเอง
มีถุงห่อมาอันเดียวเนาะ สองหรอแน่ใจหรอ
ใช่ตัวที่สิบสองตัวท้ายเลย
แน่ใจหรอ
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่
อ๋อตัวไหน
ตัวดูผิดตัวที่สามนะคะสาม
บัตเตอร์คัพ
โอเคน้องกัด
อ๋อตัวนี้
ข้างหลังก็จะเป็นน้องกระต่าย น้องกระต่ายสีเหลือง
ตรงปกไหมกระต่ายในถุงล่ะ
ชอบเสียงตัวนี้ตอนแต่ อุ๊ย น้องกระต่าย แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปเหมือนระเบิด แล้วก็วางไป ปลดล็อก skill ตรงข้าม อืม น่ารัก น่ารัก ประมาณนี้ อืม ตัวต่อมา
แกะมาจนจะหมดอยู่แล้ว
เหลือ
กระต่ายไม่ออกเลย
มีสามกล่องแกะไปจนตอนนี้เหลือประมาณสี่กล่อง
มีจากสิบสองอ่ะไม่โดนกระต่ายสักตัว
เชื่อไหมว่ากล่องต่อไปไม่ได้ตัวขน
แม่ว่ายังไงก็ อาจได้ถ้าไม่ได้เนี่ยคือซวยนะ
อ่ะ อันนี้กล่องลึก
มันคือสามในสี่เลยนะ
<laughs> หนึ่งในสี่
สามในสี่กระต่ายมีสามตัวไง
ของบ๊อบมาทุกคนมามาดูกันจะได้ไหม ไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาละ
เดี๋ยวแม่จะเอาเอง
ห้ามดูการ์ดนะ ห้ามดูการ์ดทั้งคู่เลย
อ่ะแม่หยิบการ์ดเอง
ไม่ห้ามดูการ์ดทั้งคู่เลย
ให้แม่หยิบการ์ดเอง
ไม่ ไม่ดู ไม่ดู
ไม่
ไม่ให้ดูการ์ด
ไม่บอกหรอกมาเร็ว
ไม่ไม่ให้ดูการ์ดไม่ให้ดูต้องดูต้องรู้ทั้งคู่
เอามา กระต่ายชัวร์ใหญ่ขนาดเนี้ย
แน่นะ
อาคิดว่าตอนนี้ขาดอะไรอยู่ล่ะ
ที่มีขาดก็จะมีน้องเบอร์สิบสองเบอร์ห้าเบอร์หกแล้วก็เบอร์เจ็ดที่ขาด
อืม
ก็คือสี่ตัวนี้ แกะเลย
รอบนี้คิดว่ากระต่าย
แต่รอบนี้คิดว่าทำไมมันไม่ใช่ ใช่
กระต่ายเขียวอะให้เดา
ใช่ <laughs> คนเดียวเก่งที่สุดในโลกคนเดียวเก่งที่สุดในโลกอยู่ดีทุกคนเฮ้ยคนน้องคนน้องนิ่มมากเลยอะ
กระทุยนะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรนะอย่าร้องไห้นะคนเก่ง
อยากให้เอาสีฟ้ากับสีชมพู
ขน ขนหลุด ขนมันหลุดนะเนี่ยอย่าจับดีกว่า ตัวนี้ไม่มีอ็อกเซสซอรี่อะไรเลยนะคะ นี่แล้วน้องก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็เป็นตุ๊กตาสีเหมือนเดิมเนาะ โอ้ไม่เป็นไรนะอย่าร้องไห้นะคะคนเก่ง
เอาไว้ข้างบนเลยตัวพี่มันจะเห็น
มองไม่เห็น มาตัว secret ไม่ใช่
ไม่ใช่สีเขียว
โอเค
คิดว่าตัวไหนอะถามกล่องสุดท้ายคุณมาเดาดีกว่า
อันนี้เบาสุด
คิดว่ากล่องไหนเป็นกระต่าย
อันนี้เบา
หูมันใหญ่เนาะมันก็น่าจะ
อันนี้หนัก อันนี้ นี่ อันนี้หนักสุด เบาสุด กลาง เอา เอ้ยอันนี้หนักสุด
แกะ
เอาเบาสุดก่อน ก่อนที่เป็นไปได้
คิดว่ากระต่ายชมพู
ทำไมเธอคิดว่ามันคือตัว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ง่ายพิเศษเลยตัวนี้ ห้ามดูการ์ดเหมือนเดิม
กระต่ายกาตุยกาตุย
ที่เรารู้คือโดนกล่องกันชื้นแล้วอะซองกันชื้น
ไม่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 
คนหนึ่ง
แม่เดาไว้ว่ามันคือกระต่ายชมพู
น้องชมพูอ่อนน่ารักมาก ชมพูอ่อนน่ารักมากเลย
ระวังอย่าไปจับเยอะ
ขอมันติดตา
เขาบอกว่าตัวพวกกระต่ายอ่ะมันจะมีสัญลักษณ์บอกข้างในไอ้ตรงตรงตูดมันใช่ปะ
ใช่
ตรงตูดมันจะมีปั๊มใช่ปะ
มันจะเป็นคำว่า Pop Mart เหมือนทุกตัวนั่นนะคะเนี่ยมันจะมีคำว่า Pop Mart อยู่ที่ตัวแต่ว่าหาไม่เจอตัวนี้
ส่วนมากจะเป็นไอ้ตัวขนน่าจะมีบอก
ทุกตัวบอกที่ฐานหมดเลยไงนะคะแต่ว่านี่มันไม่จำเป็นที่ต้องมีฐาน
ชมพู ออกแล้วออกแล้ว
น้องสองตัวมาคู่กันมากเลย โหไปอยู่กับเพื่อนนะน่ารักมากเลยคนชมพู อืม โอเคมาสองกล่องสุดท้าย
มามาขอจับด้วยอ่ะเดาก่อนให้เดาก่อนเลย
อันนี้ไม่ใช่กล่องอันนี้
บัตเตอร์คัพสลิป เดามา
อันเนี้ยของ Pop Mart และเนี่ยไม่ใช่ของ Pop Mart อันนี้ของ Pop Mart และนี่ไม่ใช่ของ Pop Mart
สายฟ้า
ใช่
หักไว้เนาะ
แกะเลย ใช่เราคิดไปแล้วว่าอันนี้คืออะไรแล้วเราก็รู้ด้วยว่านี่คืออะไร สมองสมองมันขนไว แกะไปนะภายในสามสองหนึ่ง อุ้ยอันนี้ก็มีซอง
อืมลอตเตอรี่ปะ
ทำไมรู้สึกว่าตัวเนี้ยที่มันเป็นทุกตัวมันมีซองหมดเลย มีผ้าห่มให้ด้วย น่ารัก
อืม
ผ้าห่มน้องผ้าห่มจะเป็นรูบุบแบบนี้เลยแฮกไปแบบนี้อ้อยหนาวครับผม
อย่าลืม
อืมผมผ้าห่ม
ให้ดู ตัวไหนตัวไหน
เป็นตัวนี้
เบอร์อะไร
สิบสอง เป็นหนึ่งในตัวที่อยากได้แล้วก็ไม่ได้ตอนมาได้ตอนหลังแทนเฮ้ยน้องน่ารักเลยนี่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 ตัวนี้ก็มี crybaby โอเคตัวนี้เป็นตัวธรรมดาปกติเอาการ์ดไปไหน
อยู่ในนี้
ยังไม่ได้เอาออกเลย เกือบแล้ว เกือบเกือบหายกะเกือบการ์ดหายแล้ว แล้วข้างหลังก็จะเป็นสีเหลือง ประมาณนี้ของตัวนี้
Okay.
และกล่องสุดท้าย
กล่องสุดท้ายอ่ะเดาหน่อยเดาหน่อย
เดาทำไม
มันเป็นไรอ่ะมันเป็นไร
กระต่ายฟ้า
อ่ะแต่มาดูดิว่า
เบอร์ห้า
ดูซิว่าจะเดาถูกไหม
มันจะไม่ถูกนี่แค่ตัวสุดท้ายละแกะมาแล้วสิบเอ็ดตัว สามสองหนึ่ง แกะด้วยความรวดเร็ว
อืมอืม
มันกำลังหั่นเนื้อเลยอะ น้องบู แกจะได้มีเพื่อนแล้วนะชาเขียว ชาเขียวก็เลยจะได้มีเพื่อน ไม่ต้องลุ้นหรอกอันนี้ อันนี้ไม่จำเป็นที่ต้องลุ้น ให้ให้ดูหน่อย สามสองหนึ่ง
อ๋อ
ขนนิ่มโอ้ยขนนิ่ม ว้าวน่ารัก
แม่แม่ชอบสี
ทำไม
ก็เหมือนแบบมันตัวมันใหญ่อ่ะออก
น่าบีบในนี้มันในนี้มีการเจอไม่อยากแกะทุกอันเลยทุกอันเลย
เอาปิดไปแล้วขอโทษขอโทษขอโทษ เก็บหมดเลยกลัวไม่ได้เก็บ
น้องการ์ด น้องกระต่ายสีขาว ตอนชอบตอนที่ว่าน้ำตามันจะไหลร่วงแล้วมันไม่ร่วง มีตัวเดียวที่ดูไม่ happy
ก็มันร้องให้ทุกตัว
แต่ว่าตัวนี้ดู happy ขึ้นหน่อย ไม่มีตัวไหนไม่ร้องไห้เลยเหรอ โอ้ไม่เป็นไรนะ รักทั้งสามตัวเลย
โอ้
อยากได้ตัว super secret อยากได้ตัว super secret แต่เสียดายไม่มีตัว super secret และไม่มีตัว secret ด้วยซ้ำและนี่นะคะคือตัวละครทั้งหมดที่เราแกะในวันนี้นะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Crybaby Powerpuff Girl ที่เราได้มาในวันนี้เนาะ น้องแต่ละตัวก็น่ารักมาก มี character ของตัวเองแล้วก็มีสีสันของตัวเอง ชอบคลิปแบบนี้ไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้ครัวซองด้วยนะคะ
กด subscribe ให้ด้วยนะ
ใช่ กด subscribe ให้ด้วย
ยังเหลือกล่องสุ่มอีกเยอะมากๆ
ใช่ ยังเหลืออีกเยอะแบบเยอะมาก ถ้าหากใครอยากรู้ก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะ
ถ้า
มันก็เป็นยังไง ครัวซองต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ายังไงก็ขอปิดคลิปการเปิดกล่องสุ่ม Crybaby Powerpuff Girls เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของครัวซอง แล้วก็คลิปสนุกๆอีกมากมายเลย ยังไงก็ช่วยๆดูกันหน่อยนะ อย่าลืมกด subscribe ให้ครัวซองด้วยนะ บ๊ายบาย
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 Oh! <laughs> Why? Why? <laughs> Oh, go to a commercial.
ว้าว แกะ ยี่สิบได้กินผัก